เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming กันเองนะครับผมมา ทุน100จะไปสอยดาว หวานเจี๊ยบ รุ่นนี้ตึงๆครับไม่พูดเยอะ ของจริงรู้มือรู้กัน หมับเข้าให้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้า super win ตั้งแต่แบบ คลิกแรกนี่ หวานบอกเลยเพ่นนะ <laughs> เพ่นนะบอกก่อน รู้เรื่องกับเบื้องแตกครับ โล่มา ได้โล่จริงๆ เกลือได้โล่นี่นะท่านผู้ชม เค็มๆเลยรุ่นนี้ ไม่ต้องถามถึง ชื่อนี้มีประวัติครับโรม่า ความเกลืออันดับหนึ่ง สุดจริง รุ่นนี้ไม่ต้องพิสูจน์ เห็นอยู่ กับตานี่อ่ะ หมับเข้าให้ โอ้โหถ้าเป็นขวานนะสามช่องนี้เฟี้ยวเลย ได้หล่อได้แอคอ่ะ ผมบอกเลยว่าได้หล่อได้แอคอะครับ มาดิ มาดิ free spin แรกครับมาสักทีหลังจากที่ รอคอยลอยคอกันมาสักพักหนึ่ง เอาเรื่องครับ หมับเข้าให้ หมับเข้าให้ตรงนี้หวานๆนะ เกือบบิ๊กวินแล้วนะ เอาแล้วแดนบวกแล้วไงว้าวุ่นละสิ ลำบากใจ แต่ไม่ต้องนานนะ ไปเบ็ดหกเลย ขยับกันไปอย่างรวดเร็วครับรู้อยู่สบู่ไทย ทำไมไม่เป็นสิงโตวะ เนี่ยแล้วสิงโตมาสองช่องเนี้ย ตรงนี้ด้วยนี่โอ้โหเฟี้ยวผมบอกเลย ไม่เอาอะไรแล้ว ทั้ง EP นี้ ปล่อยจอยผมบอกเลยว่าปล่อยจอย แรกๆก็เป็นอย่างนี้ EP เมื่อกี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบโกย รีบเพ่นนะครับเพ่นให้ไวไปให้เร็วเท่านั้น ตัวแพงแต่ละตัวหน้าเข้าทั้งนั้นแต่ไม่เข้า ขัดกันดีเหลือเกินป่านนี้สะอาดหมดแล้วมั้ง แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ฟันสิงโตเลยนะฟันไปหรือยังวะ หลังๆในสัปดาห์นี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยหลอนเลยทีเดียว โดนมาหนัก โดนมันมาหนัก ขอเน้นๆไม่อยากจะพูดเยอะ มันเจ็บคอ โอ้โห ขออย่างละอย่างหรือยังชอบเลยหรือจะเชื่ออะไรวะโลมา เหมือนมันได้ยิน ไปโลมา ยอมใจเลยวะ ไหม มาดิ มีก้าวินนะครับ เฮ้ย เกือบจะ300แล้ววะ ของจริง ไม่ต้องพูดเยอะ รุ่นนี้ของแท้ครับ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวบอกเลย บวกมาแล้วยังไงเรา ปล่อยจอยครับ หวานแล้วไง กำไรมีให้เห็นโอ้โห โลแถวแรกมานะเมื่อกี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับใจร่มๆเหมือนน้ำต้มไก่ นี่ว่า free spin จะเข้าเร็ว เหลือจะเชื่อ มาดีมาสักทีเถอะ ขอหวานๆนะ ขอหวานๆนะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม บิ๊กบินมาอีกทีหนึ่งโอ้โห เหลือจะเชื่อละ EP นี้สบายใจสบายตัวครับ และเราบวกแล้วไง ทำไมต้องแคร์ครับ โอ้ถ้าเราไม่โลภเราก็บวกอย่างนี้เลย โอ้โห แค่นี้ ทำอะไรเราได้ ปัดเศษไปท่านผู้ชม60ได้ก็ดีไม่ได้ก็ แยกย้ายสลายตู โอ้โห มันจะวืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่า เพ่นไว้ก่อนดีกว่าครับกำขี้ดีกว่ากำตดแต่ว่าจังหวะนี้เดี๋ยวจะเชื่อเลย
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน